ถ้า2 นาทีนี้หนูไม่พูดคำนี้เลยเนี่ยพี่ให้เลย500เกมมันง่ายขนาดนั้นแหละ
ง่าย
มันง่ายมาก
คำว่าง่ายปะเนี่ย
ยังไม่เริ่ม
ยังไม่เริ่มยังไม่เริ่ม
<laughs> เริ่มเลยครับอ่ะพี่ถามก่อนหนูกดติดตามพี่อยู่หรือเปล่า
แน่นอน
อ่ะกดติดตามอยู่น้องกดติดตามจริงสิ้นปีพี่ไม่แจก iPhone ไงมีแฟนยัง
ยังไม่มีแฟน
สเปคที่ชอบชอบแบบไหน
เราชอบอะไรที่แบบเป็นอนิเมะอะ
ชอบผู้ชาย 2D
หนูชอบผู้ชายสองดี
อ่ะตัวละครที่ชอบ
นารูโตะ
ชอบคนมีหนวดอะ
หนูชอบคนน่ารักไง
มันมีตัวน่ารักกว่านารูโตะเยอะเลยนะเว้ย
ไม่ จริงนารูโตะน่ารักที่สุด
ไม่ชอบชอบนารูโตะ พี่ชอบไอเนี่ยไอเกาหางอะ
กุรามา
ใช่รู้ทุกชื่อเลยอะแต่มันเป็นแค่ตัวการ์ตูนนะ
เยเกอร์ ใช่หนูชอบมากหนูชอบตัวการ์ตูนอ่ะ
หนูไม่ชอบในชีวิตจริงมั้งเหรอ
ให้น่ารักเหมือนตัวการ์ตูนนี่
คอสเพลย์ได้ไหมอะ
ได้
มีแต่ไหม
ไม่มี
คือได้เลยเหรอ
ได้ อะไรอ่ะพี่หนูตื่นเต้นแล้วเนี่ย
โอ้ยพี่ก็ตื่นเต้นน้องเอ้ยจะเสียเงินแล้ว <laughs> หนูมาจากไหน
หาดใหญ่
สอนคำพูดคนใต้หน่อย
คำว่าใช่ต้องพูดว่าหมัน
มันมัน
มันเลย
มัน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 หมดเวลาแล้วมั้งหมดเวลาแล้ว
มันเลย มันเลย เฮ้ยหนูนึกไม่ออก
ไม่พี่หมดเวลาแล้วเนี่ยพี่แพ้แล้วหนูชนะแล้ว
หนูชนะแล้ว หนูชนะแล้ว
ใช่
หนูขอถ่ายได้ปะ
อ่ะหนูทายมา
นี่
นี่โอ้เฮ้ยเก่งอะเนี่ยเก่งอะเนี่ยไม่ถูกไม่ถูก
นี่ใช่ อ้าว500 500
ให้ละ <laughs> เอาไปสิเอาสินี่500ครับ <laughs> เฮ้ยเป็นการแพ้ที่รู้สึกดีเหมือนกันนะเห็นคนมีความสุขอะฝากวาร์ปด้วย
ค่ะถ้าเล่นเกมเก่งก็มาเล่นด้วยกันนะคะแอคนารูโตะตาเตบาโย แล้วก็ช่องหลักนะคะทิฟฟี่ทูฟ้า